นี่เป็นการเล่นดนตรีครับผมเราสนุกก็พอครับผมเล่นในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันสนุกครับเกิดการสร้างสรรค์ ไม่เสื่อมเสียแค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็วงโยจะเป็นหนึ่งได้เราต้องเป็นหนึ่งใจเดียวกันขาที่ก้าวออกมาทุกก้าวนะครับสำคัญมากถ้าไม่เป็นใจเดียวกันก็คงจะไม่พร้อมกัน